ไปอยู่ถึงไปลิงไปค้างไว้อยู่ล่างเอาค้อนดีดีดี สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับสวัสดีพี่น้องป้องไป นะครับมื้อนี้มาเยี่ยมเยียนเรือนหอกำลังสร้างเรือนหอที่เอาเมียมันมา เสี่ยวเมียมาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเฝ้าป่าเบิ่งครับ เฝ้าสวนนะครับ อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
คนเดียวว่าเท่าวันนะ
กำลังอยากอัน อันอัน อยากเสียน หาคนมาอยู่เลยสั่งแนวเลื่อนหอดีๆก่อนครับเดี๋ยวมันเสียนหัวจะดักครับ
มันอยู่หัวใส่ดากก็พี่น้องกำลัง ซ่อมแซมเรือนหอ
เฮ็ดดีๆก่อน
สร้างเรือนหอนะครับ
ตัวลงแบงล่างคน
โอเคครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยว
เอาลงแบงล่างก่อน
ตัวเงาก็มีเนาะคุณน่ะเขาบอกไม้กันเนาะคุณน่ะ ไม้เงาๆนะคุณเอามาใช้ต้นค่อยตัดเอาไว้ต้น
อ๋อคือว่าอย่าไปไปใส่หลังนั้น
โอ้ยมันไปใส่พุทธก็ได้ มันสั่นนี่นะมันจะบกคุ้มหัวนี่เวลาทางสีเฮาใส่แล้วมันจะบก
มันมันทอนอยู่เนี่ยทอนครับอันนี้อยู่เนี่ย ทอนอยู่
คุ้มบ่
นี่
เป็นไงทั้งคุณ
นึกว่ามันลิงไหม นี่ครับพี่น้องเพิ่นตอดตอดเธอบอกมา
ซับซับ
เพิ่นพาเมียมันมาเฮ็ดกับเขาอยู่หม่องนี้นะครับผู้ใดมาเยี่ยมเยียนนี่ต้อง เคาะประตูครับ
ดูครับดูครับ พี่เบิร์ด
เอาเบิ่งประตูครับต้องแอบแอบเบิ่งประตูก็ได้พี่น้องนี่ครับประตูครับเห็นว่า
อะไรพี่น้อง
บ่เห็นดากวะเนี่ย
แต่บางกันวะ
แล้วก็
เบิ่งที่ตากันวะ
โอ้ กินบ่เห็นแต่ขาสี่กินเด้กินเด้กินเด้ เป่ามั่วหัวมันกันนะครับพี่น้อง นะครับนี่ดิ
มา มาเห็นไหม
นะครับ จึกจึกโอ้เนี่ยนอนดีวะ ขอท้าว่าพี่น้อง เบิ่งประตูเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเห็นฮอดดากเลยประมาณนี้บ่ต้องเบิ่งหยังครับเบิ่งดากกูว่าแท้บ้านอย่างเดียวเล่น อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนมุ้งกันนะครับ
มุ้งเลยแล้วครับพี่น้อง ได้แล้วก็ ไปซ้ำนี่ละว่าที่บ้านก็สิได้ซ้ำนี่ก็พอละอืม มันบ่หัวสิพอละ
นี่ครับฝีมือ
กัน โอเค
ว่าพอดียอด
บ่มีปัญหา
ใครได้กินมาเนี่ยใครได้กินมาเนี่ย
อืม ทำแบบ ขึ้นบ้านเฮาไปจังซั่นล่ะ
เอามาเบิ่งผู้ว่าที่บ้านที่ลงในบ่พี่น้อง มันลุ้นกันนะครับพูดนะปฏิไตไปพูดนี้พี่น้องพูดนะครับพูดอ่ะ แล้วปฏิตูดลงมาต้นน้ำพี่ได้พูดอ่ะพูดจะขึ้นพูดอ่ะ นะครับกำลังหามองขึ้นอยู่พี่น้อง นะเห็นไหมครับกำลังขึ้นมาแล้วครับ โอ้บัดได้แทนว่าจะขึ้นขามาพี่แม่นว่าขึ้นมาฟันไม่วัดน่ะ โอ้ยละใครเนาะ
โอ้ยขอมันนะ เลี้ยงบ่เขา
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้มปลาผู้บ่าวไทบ้านนะครับ
อืม
อืม
สางอันนี้นะ เนาะทำครอบเนี่ย ไป
นี่ครับต้มปลาผู้บ่าวไทบ้านนะครับแซ่บนะครับใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวลงไป นะครับแซ่บเลยการันตีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ นะครับ
โอ้มัน มันจังเลย
นะครับฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ ฟ้าใสปลาแดกสั่งกันเรื่อยๆ
ย้อยความครับ
นะครับสนจิตสนใจแซ่บเพิ่นว่านะครับ กินกับหยังก็แซ่บนะครับ กินกับบักขามก็แซ่บบักม่วงก็แซ่บนะครับกินกับข้าวก็แซ่บนะครับพอมีปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ผู้ว่าไทบ้านครับผู้สาวบ่เคยตำหุงบ่แซ่บก็แซ่บว่าซั่นแม่นบ่ ฮะ อ่า บ่ต้องอายผู้บ่าวเล่นว่าตำหุงเนี่ย แต่ว่าเอาของเขาไปกินนี่แม่นเลย แต่ว่าอย่าซื้อมันเลยพี่เด้อผ้าคอนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จะได้ปลาแดกแทบปลานัวครับอืม มาสั่งเอาเดี๋ยวสิส่งให้ครับ อืมเอาเป็นขวดก็ได้ครับเป็นแพ็คก็ได้ครับ หรือร้านค้าอยากได้เอาไปจำหน่ายก็ ติดต่อมาครับ